ให้รางวัลกันหน่อยนะคะให้เจ้าสาวให้รางวัลเจ้าบ่าว
เดี๋ยวนะครับเอาไมค์มาครับเอาไมค์มาครับ
ทำอะไรฮะ
คุณต้องหอมแก้มกันครับ เพราะคุณตอบถูก ถูกแล้วล่ะครับ
เอาปรบมือให้หน่อยนะคะ
อ่ะ
ให้คู่บ่าวสาวหอมแก้มกันหน่อย
หอมแก้มครับ คุณโอบอย่างนี้นะครับนี่อย่างนี้ปุ๊บนี่แล้วนี่เจ้าบ่าวปุ๊บปุ๊บเอามือมานี่
ไอ้นี่มันโปรโมเตอร์มวยป่ะเนี่ย
โอบบ่อยมาก พร้อมนะครับกล้องพร้อมนะครับ
เออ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 
หอมเลยหอมเลยโกตินะครับหอมเลย เออเจ้าสาวหอมครับผม เจ้าสาวหอมก่อนครับ ครับผม พร้อมนะครับเอ๋นะครับหอมนะครับกล้องพร้อมนะครับหนึ่งสองเดี๋ยวพอสามปั๊บเนี่ยกล้องจะถ่ายหมด หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
มาแล้วครับอันนี้นี่โกติเตรียมถ่ายลงอินสตาแกรม
พ่อพ่อพี่เอ๋พ่อพี่เอ๋คือเพื่อนแม่หนู หนูมาในฐานะที่แม่พี่เอ๋เป็นเพื่อนพ่ออะไรวะ
อ๋อ
ลำดับไม่ถูก
คือแกเป็นเพื่อนพ่อว่างั้น
หนูไม่สนิทกับพี่เอ๋และไม่สนิทกับพี่ป๋อแต่ที่มาเพราะว่า แม่หนู
เป็นเพื่อน
กอดคอกอดคอกับพ่อพี่เอ๋
อ๋อ มาเป็นตัวแทนแม่
เดี๋ยว
นี่แขกพ่อนะไม่ใช่แขก
มันเป็นไข่อะไรอะไรนะ
นี่แขกพ่อ
อ๋อนี่แขกพ่อเหรอ